ดวงรายปักษ์ครึ่งเดือนหลังของชาวราศีเมษนะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง มีนาถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะ เป็นโหราศาสตร์สากล เพราะฉะนั้นดูในช่วงเวลาที่บอกนะคะ ราศีเมษ ราศีเมษนะคะ มีดาวเสาร์อยู่ในเรือนที่ สิบสอง ถามว่าเหนื่อยหนักไหมเหนื่อยหนักมาก แต่แต่ทำมุมดีมากกับยูเรนัสหรือดาวพฤหัส เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากในช่วงประมาณกลางกลางเดือน ที่คุณอาจจะได้เงินอะไรมาแบบปุบปับ อยู่ๆก็ได้เงินมา เป็นเงินเก่า เงินจากบุญเก่านะคะ อืม พูดแล้วขนลุก เงินจากบุญเก่าที่ทำให้แบบมาส่งเสริมคุณ ทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้า แล้วคุณก็จะมีความสุขความสบายใจมากๆเลยนะ ในชาวราศีเมษนะคะ แต่ถามว่าก็ถึงได้เงินมาหรือได้ความโชคดีอะไรในช่องทางการเงินมานะ คุณจะได้ใช้จ่ายการเงินกับวงสังคม วงเพื่อนฝูง เงินวง connection ที่คุณต้องไปติดต่อ ยิ่งถ้าเป็นการติดต่อในส่วนของหน่วยงานราชการนะ เออ ใช้เงินเยอะนิดนึงนะคะ แต่การใช้เงินตรงเนี้ย มันก็เหมือนกับช่วยทำให้นะ มันมีความสะดวกสบาย มันมีความแบบไม่ติดขัด เออ อะไรมันก็จะง่ายขึ้น ไม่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 ใช่การแบบเหมือนไปไปคอร์รัปชันนะคะ ไม่ใช่ แต่เหมือนแบบเราอาจจะซื้อของขวัญไปสวัสดี หรือใช้เงินบางส่วนเป็น เป็นขั้นตอนในการติดต่ออ่ะทำให้สะดวกขึ้น อย่างเช่น แทนที่จะส่งของด้วยรถยนต์อ่ะก็มอเตอร์ไซค์หรือใช้ใช้การขนส่งแบบอื่นทำให้รวดเร็วอ่ะ แต่มันแพงขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ขนส่งแบบที่มันแพงหน่อย แต่ว่ามันรวดเร็ว อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ได้ มันจะช่วยเหลือนะ การใช้เงินของคุณในการติดต่อกับหน่วยงานราชการอะไร ที่อาจจะใช้เงินมากขึ้นนิดนึง แต่ทำให้ เอ่อ มันเรื่องราวหรือการดำเนินงานมันง่ายขึ้นนะคะ มีโอกาส แล้วก็ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่ยังอยู่ในที่เราเคารพรักเนี่ย ช่วงประมาณกลางเดือนของชาวราศีเมษยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเห็นผลงานเท่าไหร่ เขายังไม่ค่อยเอ็นดูเรานะคะ รอเข้าประมาณปลายเดือน ปลายเดือนเขาท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายนะ ในวงสังคมหรือแบบในวงของหน่วยงานราชการใครอยู่ในหน่วยงานราชการนะ เขาจะเล็งเห็นละ เขาจะเล็งเห็นละว่าเออเราทำงานดีนะเรามีความมั่นคง เราทำอะไรแล้วแบบคิดอะไรอย่างลึกซึ้งมีเหตุมีผลอ่ะประมาณช่วงปลายเดือนนะคะช่วงประมาณกลางเดือนยังไม่ค่อยเห็นเห็นผลงานเราเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นก็ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยหลังจากเนี้ยเขาก็จะเห็นผลงานเรามากขึ้นนะคะ มันจะเป็นช่วงๆเพราะฉะนั้นพยายามอย่าขัดแย้งกับใครราศีเมษนะราศีเมษเป็นคนใจร้อนคิดมากอยู่แล้วนะแล้วก็จะแข็งแข็งเพราะฉะนั้นการเข้าหาผู้ใหญ่หรือการติดต่ออะไรกับยังไงของชาวราศีเมษพยายามติดต่อด้วยความแบบละมุนละม่อมนะคะพูดจาอะไรก็ ดูดูดูซ้ายดูขวาหน่อยแล้วกันไม่ต้องพูดตรงๆมากเกินไปนะคะ จะมีฟูลมูลในส่วนของเรื่องการงานนะเพราะฉะนั้นงานอะไรโปรเจกต์อะไรที่คุณรอคอยแล้วมันแบบยังไม่เสร็จ ยังค้างค้างอยู่บทสรุปมันยังไม่สรุป ปลายเดือนมันจะสรุปละนะคะปลายเดือนจะสรุปละ ถามว่าจะดีไหม คาดว่าดีเพราะว่ามันจะทำมุมตรงกันข้ามกับดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนที่สิบสอง แต่ก็จะขึ้นอยู่กับบุญบุญเก่าหรือกรรมเก่าของแต่ละคนด้วยเหมือนกันแต่คาดว่าบทสรุปออกมาค่อนข้างดีเพราะว่า ทำมุมทรายกับดาวพฤหัสของชาวราศีเมษด้วยเหมือนกันฟูลมูลครั้งนี้นะคะอืมคุณอาจมันจะสร้างความหนักแน่นให้คุณอ่ะมันจะมีโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นมีความหนักแน่นอะไรในด้านการงานเพิ่มเติมใครรองานใครแบบว่า ลองงานสมัครงานได้มีโอกาสนะและเป็นงานที่ดีด้วยงานที่สร้างความมั่นคง ให้กับชีวิตในช่วงนี้นะคะของชาวราศีเมษนะคะยินดีด้วยนะคะ